คลิปนี้นะคะก็มาแบ่งปันความรู้นะคะสำหรับคนไหนนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะคะเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำนะคะ ใช้วิธีไหนก็รักษาไม่หายนะคะเปลี่ยนครีมเปลี่ยนโฟมเปลี่ยนทุกอย่างก็ไม่เคยดีขึ้นนะคะสิวไม่เคยหายเลยผิวไม่เคยใสเลยวันนี้นะคะยุ้ยก็มาแนะนำหรือแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะคะเผื่อเอาไปใช้ดูนะคะอาจจะแบบหน้าใสขึ้นนะคะผิวพรรณดีขึ้นหรือว่าสิวหายนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะรักษาสิวเนี่ย เราต้องมาดูก่อนนะคะว่า ต้นตอของการเกิดสิวมันเกิดจากอะไรสาเหตุของการเกิดสิวของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณเคยเห็นรูปเก่าๆของยุ้ยนะคะยุ้ยเป็นคนที่แบบว่าสิวค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวผดแล้วก็ไม่หายนะคะหน้าไม่เคยใสเลยไม่เคยดีขึ้นสาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยนะคะยุ้ยสรุปออกมาได้ทั้งหมด6หัวข้อใหญ่ๆนะคะ6หัวข้อนี้นะคะสังเกตจากตัวเองเป็นหลักนะคะ ข้อที่1คือดูเรื่องของอาหารนะคะ อาหารเราต้องดูว่าอาหารชนิดไหนที่เราทานเข้าไปเนี่ยนะคะยุ้ยเรียกมันว่าอาหารแสลงต่อเลือดนะคะอาหารแสลงเลือดหรือแสลงโรคของเรานะคะที่มันกระตุ้นนะคะหรือไวต่อปฏิกิริยาร่างกายของเราเนี่ยกระตุ้นให้เราเกิดอาการแพ้นะคะหรือว่าเกิดสิวเห่อขึ้นมานะคะ แบ่งออกเป็น4ลักษณะด้วยกันนะคะข้อ1คือลักษณะของอาหารทอดนะคะของทอดของมันนะคะ ของทอดเช่นอาหารทอดทั่วไปไก่ทอดนะคะ ปิ้งย่างหมู3ชั้นนะคะของทอดของมันที่มีน้ำมันเยิ้มออกมาเยอะๆนะคะ เวลาคุณทานเข้าไปนะคะสมมุติคุณไปกินปิ้งย่างนะคะหมูกระทะตอนเย็นอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งอ่ะตอนเช้านะคะคุณตื่นขึ้นมา คุณสังเกตที่ผิวหน้าของตัวเองนะคะถ้ารู้สึกว่าผิวของตัวเองอ่ะเหงื่อออกหรือว่ามีคล้ายๆผิวมันๆหรือน้ำมันออกมานะคะหรือที่บริเวณรักแร้ของคุณเนี่ยรักแร้มีกลิ่นหรือว่าเปียกออกมาแบบเนี้ยนะคะเนี่ยคือสิ่งที่มันกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้ขับออกนะคะมันบอกว่าเลือดของคุณอ่ะแสลงต่ออาหารพวกทอดมันเพราะฉะนั้นถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่อย่ากินเยอะหรือบ่อยนะคะเพราะทำให้คุณเกิดสิวนะคะต่อมาข้อที่2อาหารประเภทหวานนะคะ หวานคืออาหารที่มีพวกน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเยอะๆนะคะใครที่ไวต่ออาหารประเภทเนี่ยเวลากินนิดหน่อยนะคะเช่นคุณกินเบเกอรี่ กินช็อกโกแลตนะคะอาหารที่มีน้ำตาลสูงเช่นชานมชาเขียวนะคะ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ความร้อนมันจะเกิดขึ้นนะคะแล้วสิวมันก็จะขึ้นถ้าใครกินแล้วพวกนี้มันกระตุ้นนะคะก็ให้ลดการทานลงนะคะไม่ต้องกินบ่อยนะคะต่อมาอาหารอีกประเภทหนึ่งนะคะที่กระตุ้นทำให้เกิดสิวนะคะ อาหารประเภทเผ็ดร้อนนะคะ บางคนกินแล้วแพ้นะคะ หรือไม่แพ้แต่ว่ากินแล้วโรคสิวขึ้นนะคะ แล้วก็ร้อนเนี่ย ประเภทพริกนะคะพริกพวกข่าพวกขิงนะคะ พวกกะเพรานะคะ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นอาหารเผ็ดร้อน เช่นเมนูยำนะคะ ต้มยำนะคะ แล้วก็ส้มตำที่มันเผ็ดๆแบบเนี้ยนะคะ ถ้าคุณกินได้แล้วสิวไม่ขึ้นก็ไม่มีปัญหา แต่บางคนน่ะถ้ากินเผ็ดแล้วนะคะ สิวมันขึ้นนะคะ คุณก็ต้องรู้ตัวเองนะคะ ก็อย่ากินเยอะกินบ่อยนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่4 ข้อที่ 4 นี่เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่มันทำให้เกิดการแสลงต่อโรคก็คืออาหารที่กระตุ้นการแพ้นะคะ อาหารที่กระตุ้นการแพ้ในร่างกาย อย่างเช่นคนที่แพ้ นมวัวนะคะ คนที่แพ้อาหารทะเลนะคะ แพ้กุ้ง แพ้หอย แพ้ปลาหมึกนะคะ หรือคนที่แพ้พวกของหมักดองต่างๆนะคะ หมักดองเช่นหอยดองนะคะ พวกมะม่วงดองนะคะ หน่อไม้ดองอย่างเงี้ย กะปิน้ำปลาปลาร้านะคะ ที่เกิดการหมักดองอย่างเงี้ยนะคะ ให้คุณไปสังเกตถ้าคุณกินของพวกนี้แล้วนะคะ เกิดอาการสิวขึ้นนะคะ แสดงว่าของพวกนี้แสลงต่อเลือดของคุณ แสลงต่อโรคของคุณ ดังนั้นให้รู้ตัวเองว่าอย่ากินเยอะกินบ่อยนะคะ แบบนี้ในส่วนของเรื่องอาหารเนี่ยยุ้ยไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่าคนไหนจะแพ้แบบไหน คุณต้องไปดูตัวเองนะคะ แต่ละคนร่างกายของแต่ละคนนะคะ ต่อต้านของสิ่งที่เป็นอาหารเนี่ยแตกต่างกันนะคะ โดยส่วนตัวของยุ้ยยุ้ยเป็นคนที่ทานอาหารพวกเผ็ดจัดไม่ได้นะคะ พอกินอาหารพวกเผ็ดจัดนะคะ หรือพวกอาหารหมักดองพวกปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเยอะเนี่ยไม่ได้ แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะคะ แต่ว่ากินเยอะไม่ได้ กินบ่อยไม่ได้ พอกินวันหนึ่งอะแค่วันหนึ่งนะคะ สิวก็จะขึ้นประมาณอีก 2-3 วันแบบเนี้ย ถ้ากินส้มตำแล้วปูปลาร้าปูดอง แล้วก็ใส่ปลาร้าเยอะๆสิวจะขึ้นเลย แล้วก็ใส่พริกเยอะๆแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นยุ้ยสังเกตตัวเองเลือกที่จะไม่กินเผ็ดนะคะ ก็กินอาหารเผ็ดแต่ไม่ให้แบบเผ็ดมากเท่าไหร่เนี่ย จริงๆมันไม่ได้แพ้กินได้ แต่ว่ามันกระตุ้นแค่นั้นนะคะทำให้ผิวเราเกิดการอักเสบหรือว่าสิวมันขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ยุ้ยเป็นคนที่แพ้ ชานมนะคะ นมสด นมวัวสดนี่แพ้นะคะ กินแล้วท้องเสียนะคะ กินแล้วคัน คันที่ตา คันที่ผิวผื่นขึ้นเลยค่ะ เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเราแพ้น่ะแพ้แบบไหนนะคะ เวลายุ้ยสั่งชานมชาเขียวอะไรที่แบบซื้อตามร้านเราต้องถามก่อนว่าคุณใช้นมกระป๋องไหมหรือว่านมสด ถ้านมกระป๋องเนี่ยยุ้ยกินได้ นมผงยุ้ยกินได้ แต่ถ้าเป็นนมสดสดจริงๆเนี่ยกินไม่ได้นะคะ ก็เกิดอาการแพ้เลย แล้วก็เรื่องของเบเกอรี่อะไรอย่างนี้ไม่แพ้ คือน้ำตาลเรากินได้ ของที่เป็นน้ำตาลไม่เกิดการแพ้ ดังนั้นเนี่ยต้องดูตัวเองว่าแพ้แบบไหน บางคนกินขนมปังแค่นิดเดียวสิวก็ขึ้นละอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ร่างกายแต่ละคนให้ไปสังเกตตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่2นะคะที่เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณสิวขึ้นนะคะ คือเรื่องของอารมณ์แล้วก็ฮอร์โมนนะคะ ถ้าตรงนี้นะคะทางสายแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าธาตุทั้ง4นะคะธาตุทั้ง4เกิดการเสียสมดุลหรือแปรปรวนนะคะความร้อนความเย็นในร่างกายมันไม่สมดุลกันนะคะ สิ่งที่กระตุ้นนะคะก็คือความร้อนนะคะความร้อนหรือธาตุไฟเนี่ยมันเกิดการปะทุหรือว่ากำเริบขึ้นเนี่ยนะคะอย่างเช่นคุณมีอาการความเครียดนะคะเครียดมากเนี่ยนอนไม่หลับนะคะไอร้อนมันจะขึ้นมานะคะมีความร้อนขึ้นมาเครียดมากวิตกจริตกังวลโศกเศร้าเสียใจทุกอย่างนะคะมันจะเพิ่มความร้อนนะคะเลือดของเรามันจะร้อนแล้วก็เสียสมดุลนะคะตรงเนี้ย มันเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้สิวขึ้นนะคะคุณลองไปอดหลับอดนอนดูคุณลองเครียดดูนะคะทำงานแบบหนักๆดูนะคะหัวใจมันจะทำงานหนักเนี่ยนะคะเลือดลมมันจะสูบฉีดแรงนะคะความร้อนสะสมสูงสิวคุณก็จะขึ้นแบบนี้นะคะหรือเรื่องของฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนก่อนที่คุณมีประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนมันจะขึ้นลงผิดปกตินะคะเดี๋ยวคนบางคนก็สูงเกินไปบางคนก็ต่ำอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้คุณมีอาการต่างๆก่อนที่ประจำเดือนจะมาอย่างเช่นพวกสิวขึ้นนะคะหรือบางคนท้องเสียนะคะหรือบางคนแบบเจ็บตามตัวแบบเนี้ยนะคะก็ไปสังเกตตัวเองนะคะถ้าสิวขึ้นเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันที่เกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกายเกิดการปรับหรือว่าเปลี่ยนแปลงเร็วหรือกระทันหันนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้สิวคุณขึ้นได้เช่นกันถ้าออกกำลังกายที่เยอะเกินพอดีหรือหนักเกินไปนะคะเหงื่อมันก็จะออกเยอะความร้อนก็สะสมสูงนะคะผิวมันก็จะขับเหงื่อออกมาเยอะผิดปกตินะคะพอขับเหงื่อออกมาเยอะผิดปกติบางคนเกิดอาการแพ้เหงื่อตัวเองนะคะสิวก็ขึ้นเช่นกัน หรือแม้กระทั่งออกกำลังกายน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะทำให้เลือดหมุนเวียนไม่ดีแบบนี้นะคะเลือดลมติดขัดนะคะผิวพรรณก็ไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะต้องมาดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะคะต่อมาค่ะปัจจัยข้อที่3นะคะที่ทำให้เรามีปัญหาเรื่องสิวนะคะก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็การดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ ผิวเราเนี่ยจะดีไม่ดีอยู่กับตรงนี้นะคะถ้านอนหลับพักผ่อนเพียงพอผิวพรรณก็จะสดใสนะคะดื่มน้ำให้เยอะให้เพียงพอต่อร่างกายเนี่ยนะคะน้ำคือองค์ประกอบของเลือดนะคะถ้าเลือดของเราอ่ะดีนะคะเลือดของเราเนี่ยเวลากินน้ำเข้าไปมันจะขับออกทางฉี่อย่างเงี้ยถ้าฉี่ออกเหมือนล้างพิษในตัวออกถ้าคนกินน้ำน้อยเนี่ยไม่ได้ล้างพิษในตัวออกเนี่ยผิวมันก็จะไม่ดีสิวมันก็จะขึ้นได้นะคะต่อมาค่ะปัจจัยข้อที่4ที่ทำให้ผิวเราสิวขึ้นแล้วก็ผิวพรรณหมองคล้ำนะคะคือเรื่องของการขับถ่ายที่ไม่เป็นเวลาหรือขับถ่ายผิดปกตินะคะ ปกติทุกวันของชีวิตประจำวันของคนปกติเนี่ยนะคะต้องขับถ่ายอย่างน้อยวันละ1ครั้งถ้ากินอาหารเยอะก็2ครั้งเช้าเย็นนะคะถ้าใคร3วันถ่ายที1อาทิตย์ถ่ายทีแบบนี้นะคะมีปัญหาเรื่องผิวพรรณแน่นอนเพราะว่ากากอาหารเก่าๆนะคะอาหารพิษนะคะมันตกค้างอยู่ที่ลำไส้นะคะปกติอาหารที่มันเป็นของเสียเนี่ยมันต้องขับถ่ายออกแต่ถ้าไม่ถ่ายออกเนี่ยมันถูกเก็บไว้ในตัวของเราแล้วร่างกายของเราอ่ะมันมีปฏิกิริยาคือดึงน้ำดูดน้ำนะคะไปใช้ ในส่วนต่างๆเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆซึ่งลำไส้ของเราอ่ะมันก็จะไปดูดเอาน้ำพิษจากอาหารเก่าอุจจาระเก่าๆที่ตกค้างสะสมพอดูดไปใช้นะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็เลยทำให้ผิวพรรณนะคะมันหมองคล้ำนะคะมันแสดงออกมาว่าเลือดของเราไม่สะอาดมันดูดไปใช้บริเวณไหนก็ผิวมันจะแสดงออกมาตรงนั้นสังเกตง่ายๆถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายหรือลำไส้สกปรกนะคะ ดูที่บริเวณที่คอนะคะจะมีติ่งมีตุ่มที่หูดเป็นหูดนะคะขึ้นที่คอบริเวณที่คางก็จะมีสิวนะคะขึ้นบ่อยๆเป็นสิวอุดตันปะทุออกมาที่หน้าผากก็จะมีนะคะแบบนี้นะคะหรือผิวนะคะผิวบริเวณหลังแผ่นหลังบริเวณอกนะคะก็จะมีผิวที่มีเป็นสิวหรือผื่นขึ้นนะคะแบบนี้นะคะให้ไปปรับหรือไปแก้ในเรื่องของการขับถ่ายถ้าเราขับถ่ายไม่ดีหรือไม่ได้เอาพิษออกแน่นอนค่ะมีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นปากด้วยเช่นกันเพราะเรา เอาของเสียไว้ในตัวนะคะไม่ได้ถูกขับออกเหมือนลมจากในลำไส้มันตีขึ้นมานะคะก็เลยเป็นพวกกรดไหลย้อนมีกลิ่นปากมีกลิ่นออกตามตัวนะคะลมหายใจไม่สะอาดแบบนี้นะคะให้ไปสังเกตตัวเองดูนะคะต่อมานะคะข้อที่5นะคะให้ไปดูเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือเครื่องสำอางนะคะที่เราใช้อยู่นะคะว่ามันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเกิดสิวหรือว่าผิวเราแพ้ง่ายหรือเปล่านะคะ โดยส่วนตัวของยุ้ยเองเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ คือเป็นสิวเยอะใช่ไหมคะ เปลี่ยนโฟมนะคะเปลี่ยนครีมทุกอย่างแล้วนะคะไปหาหมอรักษาสิวทุกอย่างแล้วปรากฏว่าจะดี ขึ้นสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะอีกสักพักหนึ่งอ่ะสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็กลับมานะคะเราก็เลยคิดว่าโฟมของเขาก็ดีนะครีมของเขาก็ดีนะ คือมันเป็นสูตรผิวบอบบางแพ้ง่ายอยู่แล้วแต่ทำไมเราถึงยังเป็นสิวขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่า ยุ้ยอะ ลองเปลี่ยนแชมพูนะคะ สาเหตุที่ทำให้เราสิวขึ้นไม่หายนะคะ เกิดจากแชมพูที่เราใช้นะคะ แชมพูครีมนวดผมที่เราใช้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับครีมหรือว่าโฟมนะคะ พอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยหายเลยนะคะ จากเดิมที่ยุ้ยใช้นะคะ ยุ้ยใช้ทั่วไป เช่นขจัดรังแคนะคะทำให้ผมนุ่มนะคะครีมนวดก็ทั่วไปที่แบบบำรุงผมเยอะๆเนี่ย ซึ่งของพวกนี้นะคะมันไม่ได้ดีสำหรับเรา แต่มันไม่ได้แพ้สำหรับคนอื่นไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผิดที่สินค้าเขานะคะ แต่ว่าผิดที่ผิวเรามันอ่อนแอหรือว่าอ่อนโยนเกินไปแบบนี้นะคะ สินค้าพวกนั้นนะคะ มีพวกน้ำหอมนะคะ น้ำหอมเยอะ มีกลิ่นรุนแรงนะคะ มีโฟม มีฟองค่อนข้างเยอะ มีสารชะล้างหรือว่าขัดผิวค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสารบำรุงผิวหรือ สารกันบูดเนี่ยเขาใส่อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราแพ้นะคะ พอใช้ ลองเปลี่ยนทุกอย่างดูทั้งหมดเลย ปรากฏว่ายุ้ยไปใช้ของเด็กนะคะ ที่มันอ่อนโยนต่อผิวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ครีมนวด ก็เลยหายไง พอหายแล้วเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ย มันบอกเราว่ายุ้ยแพ้นะคะ แพ้สารที่มันรุนแรงต่อผิวนะคะ ก็เลยต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันอ่อนโยนต่อผิว คือเปลี่ยนไปใช้ของเด็กทั้งหมดเลย ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย เปลี่ยนแชมพู เปลี่ยนโฟมไปใช้ของเด็กหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทำสินค้าส่วนตัวขึ้นมา ใช้แชมพูส่วนตัวสบู่ทำขึ้นมาส่วนตัวขึ้นมา ซึ่งเป็นแชมพูแบบว่าสูตรธรรมชาติ สบู่สูตรธรรมชาติที่ไม่ใส่สารกันเสียที่ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นนะคะ เป็นสูตรธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยดีขึ้นมานะคะ ดีขึ้นมาทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ อยากเล่าให้ฟังคือเมื่อก่อนอ่ะใช้แชมพูสระผมปกติเนี่ยแหละ แล้วก็ใช้ครีมนวดผม อยากจะผมนุ่มลื่น อยากผมแบบดีอย่างเงี้ย ปรากฏว่าผมลื่นก็จริง แต่สิวขึ้นโคตรเยอะนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าครีมนวดผมเนี่ยเขามีสารบำรุงเยอะนะคะทำให้ผิวมันอ่อนมันนุ่มนะคะ อาจจะมีพวกน้ำมันหรือว่าเคลือบผมเคลือบผิวอย่างเงี้ยทำให้ผมมันลื่นไม่พันกันเงี้ยแต่ปรากฏว่าไอ้ของพวกนั้นน่ะมันมาเคลือบบริเวณผิวหนังของเรานะคะ หัวเราก็จะมันมากเลยนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะมันนะคะ พอเรา เดินทางหรือว่าออกไปข้างนอกเดินฝุ่นเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนตัวน้ำมันที่มันเป็นฟิล์มเคลือบผิวเราอยู่อ่ะมันไปดูดเอาพวกฝุ่นนะคะมาจับบนผิวเราอย่างเงี้ยนะคะยุ้ยก็เลยเป็นสิวไม่หายไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอยุ้ยเปลี่ยนวิธีคิดลองเปลี่ยนวิธี ดูแลตัวเองใหม่ทั้งหมดเนี่ยคือใช้ของเด็กแล้วก็ไม่ใช้ครีมนวดก็เลยหายนะคะ ใช้สูตรแชมพูธรรมชาติที่เราทำสบู่ธรรมชาติที่เราทำอยู่เนี่ยก็เลยหายตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของ เครื่องสำอางที่ยุ้ยใช้นะคะ เป็นคนใช้ครีมทั่วไปไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกวันนี้ก็พยายามหาอยู่ก็หาไม่เจอนะคะก็สามารถใช้แค่ครีมแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวก็คือ เจลว่านหางจระเข้นะคะแบบว่าของเวชสำอางเนี่ยไม่ได้ใช้ครีมอะไรบำรุงผิวเลยกันแดดก็ไม่ใช้เพราะว่ากันแดดเคยใช้แล้วผิวมันนะคะพอผิวมันสิวขึ้นเยอะกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนของเด็กก็ใช้ไม่ได้เทสมาแล้วนะคะผิวของยุ้ยคือกันแดดของเด็กก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ไม่ใช้กันแดดเลย รองพื้นไม่เคยใช้เลยนานๆใช้ทีหนึ่งนะคะถ้าไม่จำเป็นไม่แต่งหน้าไม่ใส่แป้งไม่ใส่รองพื้นไม่ใส่อะไรสักอย่างนะคะอยากจะทำให้แบบ ผิวมันเปิดแบบผิวสดๆแบบเนี้ยเพราะว่า ใส่อะไรนิดใส่อะไรหน่อยไม่ได้ ใส่แค่วันเดียวเป็นสิว1อาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะมันไม่คุ้มนะคะเราอุตส่าห์ดูแลผิวเราดีขนาดเนี้ยคือ test มาทุกอย่างแล้วค่ะ test แบบว่าพยายามทำสูตรทำสมุนไพรทำอะไรทุกอย่างแต่สารตั้งต้นอ่ะของการทำสินค้าหรือว่าครีมอย่างเงี้ยมันเป็นเคมีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำไปถึงแม้จะสูตรสมุนไพรพอใส่กันบูดเข้าไปแพ้กันบูดอีกอย่างเงี้ยนะคะคนที่ผิวแพ้ง่ายนี่บอกเลยนะคะบอกว่าใช้ชีวิตลำบากมากนะคะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ใส่แป้งใส่อะไรก็ไม่ค่อยได้นิดหน่อยก็สิวก็ขึ้นละอย่างเงี้ยนะคะยุ้ยก็เป็นคนผิวค่อนข้างแพ้ง่ายเลยทีเดียว ค่ะต่อมาข้อที่6นะคะข้อที่6คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะคะเรื่องของการล้างหน้านะคะการล้างหน้าไม่สะอาดหรือล้างหน้าที่บ่อยเกินไปนะคะกระตุ้นทำให้เกิดการระคายเคืองและเกิดสิวได้ง่ายนะคะ หมายความว่าถ้ายุ้ยแนะนำนะคะให้คุณล้างหน้าวันหนึ่งอย่างน้อยแค่2ครั้งวันละ2ครั้งพอไม่ต้องเยอะกว่านั้นนะคะ ไม่ต้องเช้ากับวันเย็นก่อนนอนข้อเสียของการที่เราล้างหน้าบ่อยเกินไปนะคะมันจะทำให้ผิวเราเกิดการระคายเคืองอักเสบนะคะผิวแห้งเกินไปขาดความชุ่มชื้นนะคะดังนั้นเนี่ยยุ้ยจะล้างหน้าแค่2ครั้งเช้าเย็นนะคะ แล้วช่วงไหนนะคะที่เราเป็นสิวเยอะนะคะเช่นออกกำลังกายเยอะเกินไปหรือโดนฝุ่นโดนอะไรกินพวกอาหารที่มันแสลงอย่างเงี้ยสิวยุ้ยก็จะขึ้นนะคะถ้าช่วงไหนที่ ยุ้ยเกิดการผิวระคายเคืองหรือแพ้ง่ายหรือมีสิวเนี่ยยุ้ยจะใช้วิธีการล้างหน้าแค่วันละ1ครั้งอันนี้พูดจริงนะ แบบว่าล้างหน้าแค่ก่อนนอนแค่ครั้งเดียวนะคะแต่ตอนเช้าเนี่ยไม่ล้างตื่นขึ้นมาไม่ล้าง คือใช้วิธีเอาน้ำเกลือค่ะน้ำเกลือผสมกับสำลีนะคะเทลงสำลีน้ำเกลือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะซื้อที่เซเว่นนะคะอันนี้ก็ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะ เนี่ย ใช้น้ำเกลือตัวนี้ใช้น้ำเกลือนะคะเทลงบนแผ่นสำลีนะคะแล้วเช็ดเหมือนล้างหน้านะคะเทลงไปเทหลายๆหยดหน่อยเนี่ยเท เทให้มันชุ่มเหมือนเราล้างหน้าเลยแต่เราไม่ล้างหน้าตอนเช้าเราล้างก่อนนอนพอละแล้วก็ก่อนนอนเราไม่ใส่อะไรเลยใส่แค่เจลว่านหางจระเข้เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นกับผิวแค่นั้นพอตื่นเช้ามา จะล้างหน้าไม่ต้องล้างนะคะไม่ต้องล้างเลยทำแบบนี้นะคะ ใส่ตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมใส่น้ำเกลือเสร็จแล้ว คุณก็ เนี่ยคลี่มันออกมา แบ่งครึ่งมัน นะคะเช็ดนะคะเช็ดแบบเนี้ยเช็ดหน้าแบบเนี้ยนะคะอันนี้ใส่แล้วนะคะ เช็ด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  เช็ดไป ถ้าถามว่าตื่นขึ้นมาแล้วมีขี้ตาไหมมันก็มีแน่นอนค่ะก็เอาตัวเนี้ยเช็ดไปเลยเช็ดที่บริเวณตาแบบนี้นะคะเช็ดทำความสะอาดอันนี้ในกรณีคนที่ไม่แต่งหน้านะเพราะว่าคนเป็นสิวอะยุ้ยไม่แต่งหน้าอยู่แล้วนะคะก็เช็ดแบบนี้เช็ดไปเรื่อยๆนะคะถ้ามันยังไม่สะอาดนะคะก็ใช้อีกแผ่นหนึ่งใช้ประมาณ2แผ่นนะคะทำแบบเนี้ยเช็ดไป แล้วก็ ไม่ได้ทำเลยแค่เนี้ย อันนี้กรณีแบบสิวขึ้นเยอะนะคะสิวแบบผดขึ้นเยอะสิวอักเสบสิวอุดตันขึ้นเยอะ ไม่ใช้น้ำเกลือล้างหน้านะคะใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราใช้มือในการ ล้างหน้าบ่อยเนี่ยมือนี่แหละมันทำให้เราเป็นสิวนะคะใช้สำลีอย่างเงี้ยมันก็นุ่มดีนะคะใช้สำลีเช็ดเช็ดเช็ดมันนุ่มดีค่ะไม่บาดผิว เนี่ยทำแบบนี้แค่นี้ก็คือจบเนี่ยคือล้างหน้าตอนเช้าของยุ้ยนะคะกรณีแบบเป็นสิวเยอะแนะนำ แล้วรอให้มันแห้งนิดนึงนะคะ พอแห้งเสร็จแล้วก็ใส่ เจลว่านหางจระเข้นะคะแค่นี้จบแล้วก็ไม่ใส่เลยกันแดดไม่ใส่ครีมไม่ใส่รองพื้นไม่ใส่แป้งไม่ใส่เพราะว่า เป็นคนผิวแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้นะคะก็ตามนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแชร์วิธีการดูแลผิวของตัวเองแบบง่ายๆนะคะดูแลแบบตรงจุดนะคะไม่ใช่แค่ดูแลแค่ภายนอกนะคะ เราต้องดูแลจากข้างในจริงๆนะคะดูแลจากข้างในภายในให้เลือดลมมันดีถ้าใครอยากจะผิวดีสุขภาพดีนะคะรบกวนไปศึกษาสินค้าเพิ่มเติมของภู่หลานด้วยนะคะสินค้ายุ้ยมีหลายตัวนะคะอย่างที่บอกว่า ฝากด้วยนะคะฝากด้วยมีชานะคะชาภู่หลานตัวนี้นะคะ นี่ชาภู่หลานกล่องสีขาวเขียวแบบนี้นะคะมียี่ห้อของยูเป็นแบบนี้เท่านั้นไม่มีกล่องแบบอื่นไม่มีแบบซองไม่มี แพ็คถ้าไม่ใช่ packing แบบนี้ไม่ใช่ของยุ้ยนะคะของภู่หลานของหมอยุ้ยภู่หลานก็กล่องแบบนี้นะคะชา นะคะ มีแคปซูลแบบนี้นะคะตัวแคปซูลมี60เม็ดกินวันละ1เม็ดนะคะถึง2เม็ดนะคะ ไปดูเองไปดูรายละเอียดในสินค้าไปดูเองนะคะแชมพูเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอาแชมพูให้ดูนี่แชมพูค่ะแชมพูสมุนไพรของภู่หลานนะคะเนี่ย ครึ่งโลนะคะครึ่งกิโลแล้วก็มีสบู่นะคะสบู่แบบนี้ตัวสบู่ แล้วก็มีครีมนวดผม เนี่ยค่ะครีมนวดตัวนี้นะคะครีมนวดแบบอ่อนโยนนะคะ เรื่องของสินค้าให้ไปติดตามเพิ่มเติมนะคะดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมในช่อง YouTube หมอยุ้ยภู่หลานรีวิวการทานนะคะว่าการทำงานของสินค้าทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรื่องของการกินเนี่ยมีวิธีการทานยังไงนะคะมีผลข้างเคียงปรับทานยังไงไปศึกษาเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคนไหนนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่าด้านไหนก็ตามนะคะเข้ามาปรึกษาเราก่อนนะคะเข้ามาปรึกษาใน inbox เราก่อนนะคะเพราะว่า อาจจะมีแอดมินนะคะให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็ต้องศึกษาสินค้าก่อนนะคะก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ ไม่ต้องรีบสั่งนะคะไม่ต้องรีบทานแต่ยุ้ยอยากให้คุณศึกษาดีๆก่อนนะคะเพื่อให้คุณเข้าใจอย่างดีนะคะเวลากินไปมีปัญหาหรือว่าถ่ายพิษเนี่ยคุณจะต้องรู้วิธีการปรับยังไงกินยังไงนะคะให้ไปดูคลิปผลข้างเคียงของการทานภู่หลานนะคะก็จะมีคำแนะนำอยู่แล้วก็วิธีการปรับการทานอยู่นะคะไม่ต้องห่วงนะคะสินค้าของยุ้ยเนี่ยมันปลอดภัยอยู่แล้วนะคะเรามีอย.มีอะไรรับรองทั้งหมดถูกต้องทำกฎหมายนะคะเรื่องของสูตรของเราเนี่ยก็คือยุ้ยทำในนามของแพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะคะรู้ว่าสูตรต้องทำยังไงอยู่แล้วนะคะสูตรอยู่ตัวยานะคะมีตัวไหนตัวไหนผสมกันยังไงนะคะเป็นสูตรเฉพาะของเราอยู่แล้วนะคะชอบมีคนถามว่ากินแล้วดีจริงไหมหรือว่าเห็นผลจริงไหมนะคะของแบบนี้นะคะคนขายทุกคนก็ต้องบอกว่าตัวเองดีอยู่แล้วนะคะในส่วนตัวของยุยุกินมา2ปี3ปีติดต่อกันนะมันก็ดีอยู่แล้วดีต่อร่างกายของเราอยู่แล้วเรากินตลอดนะคะ แล้วให้คุณศึกษาเองนะคะแล้วก็ตัดสินใจเองนะคะจากรีวิวคนทานนะคะ ในเฟซส่วนตัวของยุ้ยเข้าไปดูได้นะคะเฟซแก้มยุ้ยภู่หลานยุ้ยจะโพสต์ในตรงนั้นนะคะหรือติดตามในไลน์เนี่ยก็จะมีแบบ ส่งรีวิวให้ดูทุกวันนะคะรีวิวคือของจริงทั้งหมดนะคะจากเคสลูกค้าที่เขาอนุญาตให้แชร์ได้นะคะ รีวิวของยุ้ยเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหมื่นกว่าคนนะคะไม่ต่ำกว่าหมื่นกว่าคนที่ดูแลอยู่นะคะแล้วก็การันตีนะคะจากยอดขายเนี่ยนะคะขายไม่ต่ำกว่าแสนกล่องนะคะดังนั้นเนี่ยให้คุณมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราอ่ะคนทานจริงคนทานเยอะแล้วบอกต่อกันเยอะนะคะซื้อซ้ำบอกต่อนะคะบางคนเป็นลูกค้าตั้งแต่ปีแรกนะคะปัจจุบันก็ยังทานอยู่นะคะสินค้าตัวนี้สามารถทานได้ตลอดชีวิตนะคะทานได้เรื่อยๆนะคะอยากจะหยุดก็ได้อยากจะทานเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าระยะเวลาของการทานต่อเนื่องเนี่ยยุ้ยอยากจะให้ทานหรือเทสดูว่ามันจะดีหรือว่าตอบสนองต่อคนคุณหรือเปล่าเนี่ยอย่างน้อย6เดือนนะคะขอทานดูเกี่ยวกับโรคต่างๆเนี่ยนะคะประมาณ6เดือนถ้าดีก็กินต่อถ้าไม่ดีก็หยุดทานแล้วก็ไม่ต้องกลับมาซื้ออีกนะคะแสดงว่าสินค้านี่ไม่ตอบสนองต่อคุณหรือร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการรักษาโรคนะคะเช่นคุณใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ปรับพฤติกรรมอะทำยังไงกินยาดีแค่ไหนมันก็ไม่หายดังนั้นเนี่ยเวลาคุณจะกินสินค้าของภู่หลานเนี่ย ยุ้ยบอกทุกครั้งนะคะ ให้ทำตามคำแนะนำนะคะ อย่างเช่นคุณไม่ควรดื่มน้ำเย็นเยอะนะคะ ไม่กินของทอดของมันของหวานเยอะเกินไปอย่างเงี้ยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารเสริมอะไรที่มันเยอะเกินพอดีอ่ะไม่ควรทานถ้าเวลาทานภู่หลานคือต้องถ่ายพิษล้างพิษออกก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณทำตามแนะนำนะคะ ถ้ามีผลข้างเคียงก็หยุดทาน 2-3 วันแล้วค่อยกลับมาทาน แล้วก็ให้ทานแบบอ่อนๆเนี่ยวิธีการทานภู่หลานให้ได้ดีคือตามโดสของแต่ละคนนะคะ ไม่ได้ใช่โดสข้างกล่อง ดังนั้นยุ้ยถึงย้ำมากนะคะว่าให้คุณศึกษาสินค้าให้ดีๆก่อนสั่ง ถ้าคุณเจอสินค้าของยุ้ยแล้ว 1-2 วันตัดสินใจซื้อเนี่ยยุ้ยไม่โอเคนะคะ ต้องดูเป็นเดือนนะคะ ค่อยสั่งซื้อให้มั่นใจก่อนนะคะยุ้ยอยากทำสินค้าออกมายุ้ยอยากจะให้คุณกินด้วยความมั่นใจ กินด้วยความเข้าใจและเห็นผล ถ้ามันมีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษาแอดมินดูแลกันได้ตลอดนะคะยุ้ยไม่ต้องการขายของแล้วทิ้งลูกค้า ขายของแล้วไม่กลับมาซื้อแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูแลกันตลอดนะคะ แล้วก็ต้องระวังของเลียนแบบดีๆด้วยนะคะ ถ้ายุ้ยย้ำทุกครั้งนะคะถ้าไม่ใช่กล่องสินค้าแบบของภู่หลานแบบเนี้ยนะคะ ไม่ใช่ขวดแบบเนี้ยก็ถือว่าไม่ใช่ของยุ้ยทุกกรณีนะคะ มันอาจจะชื่อเหมือนกันคล้ายกัน คุณก็ต้องแยกแยะให้ออกด้วย สินค้าภู่หลานก็คือภู่หลานของยุ้ยกล่องแบบนี้เท่านั้น ราคา 1,380 เท่านั้น ราคาเดียวไม่มีต่ำกว่านี้ แคปซูล 1,580 แพ็คคู่ 2,850 ราคาแบบนี้ตั้งแต่เปิดขายนะคะ ไม่มีราคา ต่ำกว่าหลักร้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีราคาผิดปกติไม่ใช่ packing แบบนี้ ถือว่าเป็นของเลียนแบบทุกกรณียุ้ยก็ไม่รับผิดชอบใดๆนะคะ เพราะว่า คุณต้องฉลาดเลือกเองนะคะ คุณอย่าเห็นแก่ของถูกนะคะ ก็ตามนี้นะคะ